อ้าวมาครับ สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดี เอฟ ซี สวัสดีพี่น้องเราทุกท่านนะ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องวุฒิชัยอะไหล่ยนต์วุฒิชัยของถูกเช่นเคยครับ มาครับ วันนี้ผมพา เอฟ ซี เราพาพี่น้องเรามาดู Rodeo โฟร์ Wheel ประมูลหลวงเช่นเคยนะครับ คันนี้เป็นอีกหนึ่งคันที่ผมเพิ่งประมูลเข้ามาเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะ ฮะ แบตเตอรี่ไม่มีไฟ <laughs> อีกแล้วครับ แบตเตอรี่ไม่มีไฟ เอามาดู เดี๋ยวพาดูก่อนนะฮะ นี่ เครื่อง เก้าสิบ ครับ สวยๆ เลี่ยมๆ นะครับ อืม ดูชุด power power กระจังหน้าเดิมๆครับ ดูครับ รายละเอียดนะ รายละเอียดนะ รายละเอียดเบื้องต้นก่อน ถือว่าโอเค ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ ก็จอดนานไปหน่อยเหมือนเดิมครับ เอฟ ซี เราพี่น้องเรานะ จอดนานไปหน่อยเหมือนเดิม เดี๋ยวเปลี่ยน เดี๋ยวช่างวีเปลี่ยนแบตเตอรี่กัน เดี๋ยวไปเอาแบตเตอรี่แล้วครับ ไปเอาแบตเตอรี่แล้ว แล้วจะมาลองนะครับ ก็มีชาย ผุนิดหน่อยนะครับ คันนี้เดี๋ยวเอาราคาพิเศษแบบสุดๆ ให้ เอฟ ซี เราให้พี่น้องเราไปเลยนะครับ ภายนงภายในครับ เบาะก็มีขาดหน่อยครับ สองฝั่งนะ เบาะขาดสองฝั่งรถวิ่งได้ สี่แสนห้าหมื่น นะครับ รถวิ่งได้ สี่แสนห้าหมื่น ภายนงภายในตัวนี้เป็นแคปนะครับ หลังโครงหลังคาถือว่าใช้ได้ คอนโซลเยี่ยมสวยครับ คอนโซลสวยครับ เอาดูครับ แล้วก็ช่วงกระบะหลัง เดี๋ยวผมพาดูนะครับ ล้อชัดทรงชัดซี ชัดซีสวยครับ ไม่ต้องห่วง หูหนงหูแหนบสวยครับ เอาไปแต่งเติมขัดสีชวีวันหน่อย จัดว่าเด็ดจัดว่าเด่นเลย อ่ะภายในกระบะครับ ดูดีครับ ตัวนี้ผมประมูลมาจากโคราชนะครับ ประมูลมาจากโคราช นี่ น่าจะรถออกตรวจพื้นที่ของโรงพยาบาลอำเภออะไรนะ ออกตรวจพื้นที่ครับ ที่พาคุณหมอพาพยาบาลไปเยี่ยมพื้นที่เยี่ยมอะไรต่างๆอย่างเงี้ย จะเป็นอย่างนั้นนะครับ ช่วงกระบะชายหลังครับ อ่าดู เก็บหน่อยทำหน่อยสวย ประตู นี่ครับ เบาะไม่เด่นเท่าไหร่ ห่อใหม่ก็ถือว่าสวย เออปิดกึบกับครับ เอ๊ะทะเบียนขาดปี หกห้า ทะเบียนขาดหกห้านะ แล้วก็จอด อ่ะ เดี๋ยวให้ช่างวีสตาร์ทก่อนครับ เป็นโฟ ออโต้ อ่า ติดแล้วครับ ติดง่ายๆ ติดนิ่มๆแบบนี้เลย ประตู ก็มีชายหน่อยครับผม อ่า ในช่างวีขับ ตอดตอดเดินหน้า เดินถอยหลัง ตอดไปตอดมา <laughs> ครับ ขยับเขยื้อนหน่อย วันนี้ฝนตกครับ ก็เลยจะจัดร้านนะ ก็เลยจะจัดร้านครับ ฝนตก เครื่องถือว่าเด่นถือว่าดีเลยนะเครื่องอะ เครื่องถือว่าโอเคเลยเห็นภายในภายในครับดูเครื่องคอนโซลแบตเตอรี่ แจ่มแจ๋วครับเครื่องถือว่าดีเลยนะครับ อาช่างวี เอาฝากระโปรงลงขับเดินหน้าถอยหลังหน่อย ไป มาดูกันครับ ประตูยังกรึบกรับอยู่เลยแต่ก็มีตำหนิที่เบาะขาดครับ เบาะขาดหน่อย ไปห่อเบาะครับคันนี้จะเอาราคาซอฟพิเศษเลย เป็นโฟแต่ไม่ เออ เออ ของโรงพยาบาลสตงอ่ะตัวนี้ ถอยมาถอยมา ระบบไฟต่างๆผมยังไม่ได้ไล่รายละเอียดนะเพราะว่าถ้าติดมาจำปุ๊บผมถึงจะไปไล่รายละเอียดไฟลงไฟเลี้ยวไฟหน้าไฟอะไรต่างๆนะครับ ช่างทอนบอกช่างวีเข้าเกียร์โฟหน่อย เกียร์โฟทำงานยังตอนนี้ เรียบร้อยแล้วใช่ไหมอ่าช่าง ช่างทอนการันตีว่าเกียร์โฟทำงานแล้ว เพราะว่าให้ไล่ระบบเกียร์โฟเรียบร้อยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ให้รถลุงเตี้ยไปก่อน เอามาครับ ช่างวีให้ช่างทอนไปขับแล้ว ปึ๊บเข้าเกียร์โฟ อ่าโอเคทำงานครับ ไอ้ไฟจอมันโชว์ป่ะ
ไฟบ่ขึ้น
ไฟจอไม่ขึ้นใช่ไหมไฟเกียร์โฟอ่ะอ่ะเข้าเกียร์โฟเดินหน้าดิ
แม่นไฟบ่ขึ้นเพราะว่า
ปึ๊บเกียร์โฟเดินหน้าครับ เอา ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ่าโอเคทำงานครับ ไม่ต้องห่วงครับระบบโฟทำงานนะเสร็จสับเรียบร้อยนะ นี่คันนี้ ปึ๊บขับง่ายพวงมาลัยนิ่มครับ ขับง่ายๆนิ่มๆเลย อ่าเดี๋ยวถอยไปตั้งลำตรงนี้ไปถ่ายถ่ายรูปหน้าปก นี่นะ อ่าขวางๆแบบนี้ก็ได้ เดี๋ยว พอหักพวงมาลัยทางซ้ายมา โอเคเดี๋ยวจะถ่ายรูปหน้าปกครับเนี่ย เรียบร้อย ขับได้วิ่งได้ขับได้วิ่งจวดตอนที่ผมไปซื้อนะ เอฟ ซี เราพี่น้องเรานะเขาไม่ได้สตาร์ทให้ดูนะผมต้องซื้อวัดดวงมานะครับ ว่าเครื่องมันจะดีไหมอะไรยังไงแต่ผมดูสภาพรถแล้วผมว่าเครื่องมันจะดีแล้วมาสตาร์ทครั้งเดียวก็ติดเลยนะครับ พอประมูลได้เสร็จปุ๊บ เจ้าหน้าที่ก็เลยเดินมามาขับกลับเลยแกบอกเอ้าขับกลับยังไงพี่โอ้ยขับได้วิ่งได้ วันที่เอามาประมูลที่อำเภอเนี่ยก็คือสตงเอ้ยไม่ใช่สตง เขาเรียกอะไรอ่ะ ไอ เออ เขาเรียกอะไรอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมอ่านก่อน ไอ ตามตามอำเภอ เขาเรียกอะไร <laughs> อนามัยโอ้ อนามัยเขาขับมาส่งแกบอกอย่างนี้ครับเจ้าหน้าที่อ่ะอนามัยเขาขับมาส่งนะครับเอาดู ก็มีนี่นี่นี่ต้องใช้นี้ผุหน่อยนะครับนอกนั้นก็ถือว่าดูดีในในตัวรถทั้งตัวนะระบบโฟอะไรทำงานได้แต่ระบบไฟเรือนไมล์โฟเนี่ยไม่ขึ้นเดี๋ยวผมจะลองไล่ให้นะครับถ้ามันขึ้นก็ขึ้นถ้าไม่ขึ้นก็จำเป็นนะครับเพราะว่าอะไร อะไรของเอ่อเรือนไมล์ตัวโฟเนี่ยผมยังไม่มีนะครับอ้าว ถึงเวลาเปิดราคาแล้วทีนี้ขายถูกๆเลยนะ เก้าหมื่นเก้าพัน บาท เก้าหมื่นเก้าพัน บาท เก้าหมื่นเก้าพัน บาทครั้งที่หนึ่ง เก้าหมื่นเก้าพัน บาทครั้งที่สอง เก้าหมื่นเก้าพัน บาทครั้งที่สาม สามครั้งก็ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทพอนะครับอ่ะนี่เอาราคานี้ไปเลย เก้าหมื่นเก้าพัน นะครับ เก้าหมื่นเก้าพัน เก้าหมื่นเก้าพัน นะครับ เอฟ ซี เราพี่น้องเรานะ ตอนนี้ราคารถผมจะขายเบียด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 ออกหมดเลยเพราะว่าเศรษฐกิจไม่ดีปกติแล้วคันนี้มันผมต้องตั้งแสนกว่าดูความความเดิม ดูความเดิมของเอ่อกระบะท้ายนะครับ เห็นไหม เห็นความเดิมความสวยไหมครับสวยจริงนะครับกระบะท้ายยังไม่มีรอยนี่เลยยังเป็นกระบะท้ายออกศูนย์อยู่เลยนะครับมันสวยรถรถประมูลหลวงน่ะสวยนะครับ เอาจริงๆนะ ระบบแอร์มีไหมเนี่ยแอร์ผมไม่รู้ว่ามีหรือเปล่าแต่มีคอมแอร์นะถ้าไม่มีก็เดี๋ยวไปไล่ระบบหน่อย เอาจะมีแอร์เฉยเลยเนี่ย เอามีแอร์เฉยเลย มีลมครับ ลมเริ่มจะเย็นๆแล้วเผลอๆมีแอร์นะเนี่ย เอามีแอร์จริงด้วยเย็นแล้วครับ มีแอร์นะ เอฟ ซี เราพี่น้องเรานะครับแอร์มีนะ แต่เราไปเช็คอ่าระบบเย็นๆให้มันเย็นจัดอีกครั้งหนึ่งก็จบแล้วนะครับ อ้าวโอเค เดินทางมาถึงท้ายคลิปละ ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะวุฒิชัยอะไหล่ยนต์วุฒิชัยของถูกถูกจริงการันตีจากผมวุฒิชัยอะไหล่ยนต์นะศูนย์ แปด เจ็ด เก้า ห้า หนึ่ง เก้า สอง สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า หก หก สี่ สาม แปด สอง หก วุฒิชัยอะไหล่ยนต์กาฬสินธุ์ชื่อนี้การันตีความถูก ชื่อนี้การันตีความมัน ชื่อนี้การันตีความมาตรฐาน กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ขอบพระคุณทุกท่าน มากๆครับๆ